นะครับ10 บาทนะครับอักษรสีแดงนะครับเอาเป็นว่านะครับถ้าเพื่อนๆมีก็จะดีมากๆนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีนะครับสามารถนะครับเลือกดูในตะกร้าสินค้ากันได้เลยนะครับแบงค์10 บาทนะครับอักษรสีแดงเนาะเป็นรุ่นนะครับที่หายากที่สุดในประเทศไทยเพราะฉะนั้นครับมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีครับช่วยบอกจำนวนและราคามาด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีนะครับช่วยบอกจำนวนนะครับและราคานะครับมาด้วยเลยนะครับเราอย่าปล่อยให้คนซื้อเขาอยากได้นี่ต้องรอกันนานๆนะครับเราอย่าปล่อยนะครับให้คนแบบที่เขาอยากได้เนาะอย่าให้เขานะครับต้องรอกันนะครับแบบนานๆกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับช่วยบอกนะครับ ช่วยบอกนะครับจำนวนแล้วก็ราคามาด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับช่วยบอกจำนวนแล้วก็ราคามาด้วยนะครับว่านะครับเพื่อนๆมีกี่ใบนะครับต้องการขายนะครับใบละเท่าไหร่นะครับมีกี่ใบนะครับต้องการขายนะครับใบละเท่าไหร่นะครับให้รีบบอกจำนวนกับราคานะครับเดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกันนะครับเรามารอกันแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีแบงค์10 บาทนะครับสภาพที่แบบ ให้เป็นอักษรสีแดงเป็นสำคัญนะครับแบงค์10 บาทนะให้เป็นอักษรสีแดงนะครับเป็นสำคัญนะครับเป็นรุ่นที่หายากที่สุดในประเทศไทยนะครับแบงค์10 บาทอักษรสีแดงนี้นะครับแบงค์10 บาทนะครับอักษรสีแดงนะครับเป็นรุ่นที่หายากที่สุดในประเทศไทยนะครับเมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับสามารถไปกันพร้อมๆกันได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีนะครับช่วยบอกจำนวนและราคามานะครับให้กับคนไทยทั้งประเทศทราบด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีนะครับแบงค์10 บาทนะครับอักษรสีแดงเนาะ ให้บอกจำนวนและราคานะครับมาใต้คลิปได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆมีกี่ใบนะครับต้องการนะครับขายนะครับใบละนะครับเท่าไหร่นะครับให้บอกนะครับจำนวนและราคามาได้เลยนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าอยากได้เนาะสำหรับแบงค์รุ่นที่หายากที่สุดในประเทศไทยนะครับก็สามารถกดเข้าไปในตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถนะครับกดเลือกซื้อเนาะในตะกร้านะครับสินค้าได้เลยนะครับแบงค์10 บาทนะครับอักษรสีแดงนะครับเป็นรุ่นที่หายากที่สุดในประเทศไทยนะครับแบงค์10 บาทนะครับอักษรสีแดงเนาะเป็นรุ่นนะครับที่หายากที่สุดนะครับในประเทศไทยนะเพื่อนๆนะครับมีกี่ใบก็สามารถระบุจำนวนและราคามาได้นะครับแต่ขอให้ราคานะครับคนซื้อเข้าถึงได้ด้วยนะครับราคานะครับขอให้คนซื้อเนาะเข้าถึงได้กันด้วยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆขายแพงไปนะครับก็ยากนะครับที่จะมีคนซื้อนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจำนวนและราคาจะเป็นไปตามสมเหตุสมผลนะครับราคานะครับจำนวนนะครับจะไปด้วยกันด้วยความเป็นเหตุเป็นผลนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับช่วยบอกนะครับจำนวนและราคากันมาด้วยนะครับว่าเพื่อนๆมีกี่ใบนะครับต้องการขายนะครับใบละเท่าไหร่นะครับแต่อย่าขายแพงเกินไปนะครับถ้าเพื่อนๆขายแพงเกินไปเนี่ยคนซื้อเข้าไม่ถึงครับคนซื้อนะครับเขาจะเข้าไม่ถึงเอาได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆที่มีแบงค์10 บาทนะครับอักษรสีแดงนะครับช่วยบอกนะครับจำนวนและราคามาด้วยนะครับว่าเพื่อนๆนะครับอยากจะซื้อนะครับใบละเท่าไหร่อยากจะขายนะครับใบละเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากซื้อแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆอยากซื้อแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับก็สามารถนะครับเข้าไปดูนะครับในตะกร้าได้เลยเช่นเดียวกันนะครับตีมีราคาที่เป็นธรรมมาให้เพื่อนๆได้บริการกันนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูนะครับในตะกร้าร้านค้าได้นะครับเป็นราคาที่เพื่อนๆนะครับสามารถนะครับเข้าถึงได้นะครับราคานี้ไม่ได้แรงเกินไปครับ เป็นของแท้ที่ไม่ได้แรงเกินไปนะครับ ราคานะครับเป็นของแท้ที่ไม่ได้แรงเกินไปนะครับ เพื่อนๆสามารถนะครับเข้าไปชมนะครับในตะกร้าสินค้ากันได้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถนะครับเข้าไปเลือกชมเลือกดูนะครับในตะกร้านะครับสินค้ากันนะครับได้เลยนะครับแบงค์10 บาทอักษรแดงวันนี้นะครับเป็นอะไรที่หายากนะครับที่สุดแล้วนะครับในประเทศไทยนะครับแบงค์10 บาทนะครับอักษรแดงวันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่หายากนะครับที่สุดแล้วนะครับในประเทศไทยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับพร้อมแล้วนะครับก็สามารถนะครับเข้าไปเลือกซื้อนะครับ เข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ มีบริการในตะกร้ากันแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยนะครับ ว่าราคาที่สมเหตุสมผลนะครับ ราคาที่แบบว่าเข้าถึงได้และจับต้องได้เนี่ยราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สามารถกดเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยครับ ราคาในตะกร้าเนี่ยจะเป็นราคาที่แบบสมเหตุสมผลนะครับ เพื่อนๆกดในตะกร้าแล้วได้เท่าไหร่บอกกันมาด้วยนะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปดูในตะกร้าแล้วนะครับ ได้ราคาที่เท่าไหร่นะครับ เป็นรุ่นที่หายากที่สุดในประเทศไทยนะครับ เป็นรุ่นนะครับที่หายากนะครับที่สุดในประเทศไทยนะครับแบงค์10 บาท อักษรสีแดงนะครับแบงค์10 บาทนะครับ อักษรนะครับสีแดงนะครับ ทั้งประเทศไทยจะมีแบงค์10 บาทธรรมดาเนาะแต่จะไม่มีอักษรแดงกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแบงค์10 บาทนะครับ อักษรแดงจะเป็นรุ่นที่หายากที่สุดนั่นเองนะครับ มากันเลยครับเพื่อนๆนะครับ คุณบูรินนะครับ เข้ามาแล้วสวัสดีครับ คุณบูรินสวัสดีครับแบงค์10 บาทอักษรสีแดงครับเป็นรุ่นที่หายากที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับ ขอย้ำนะแบงค์10 บาทนะครับ อักษรสีแดงนะครับ เป็นรุ่นนะครับที่หายากนะครับที่สุดแล้วนะครับในประเทศไทยนะครับ เมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปดูในตะกร้าสินค้าได้นะครับ เพื่อนๆพร้อมแล้วเนาะสามารถนะครับกดเข้าไปดูนะครับในตะกร้านะครับ สินค้าได้เลยนะครับแบงค์10อักษรแดงครับเพื่อนๆขอย้ำนะ ไม่ใช่แบงค์10ทั่วไปนะครับ แต่เป็นแบงค์10 บาทอักษรสีแดงนะครับไม่ใช่แบงค์10ทั่วไปนะครับ แต่เป็นนะครับแบงค์10 บาทนะครับ อักษรนะครับ สีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วนะครับ อย่าได้ช้านะครับ รีบดูในตะกร้าก่อนนะครับ รีบกดเข้าไปดูในตะกร้ากันก่อนได้เลยนะครับแบงค์10อักษรแดงเป็นรุ่นหายากที่สุดแล้วในประเทศไทยถ้าใครมีก็ดีใจด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีเนาะติก็ดีใจด้วยนะครับแบงค์10 บาทอักษรแดงครับหายากที่สุดในไทยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่เคยเห็นแบงค์10 บาทอักษรแดงนะครับ เข้าไปแวะซื้อแวะชมกันก่อนได้นะครับ ในตะกร้าสินค้าเนาะตีก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะครับตีก็บริการนะครับ เอามาให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูกันแล้วนะครับสำหรับแบงค์10 บาทอักษรสีแดงนะครับ เราจะไปช้าๆพร้อมกันนะครับ ทั้งประเทศไทยนะครับ เราจะไปช้าๆพร้อมกันทั้งประเทศไทยนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆได้เห็นลิงก์แล้วนะครับ ก็กดลิงก์ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นลิงก์แล้วนะ สามารถกดได้เลยแบงค์10 บาทอักษรสีแดงนะครับ หายากที่สุดแล้วในประเทศไทยนะครับแบงค์10 บาทเนาะอักษรสีแดงนะครับ หายากแล้วนะครับที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปเลือกซื้อเลือกดูกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเนาะช่วยบอกจำนวนและราคามาด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ ช่วยบอกจำนวนแล้วก็ราคามาด้วยนะครับ รุ่นที่มีตัวหนังสือสีแดงข้างล่างแบบเนี้ยจะเป็นรุ่นที่หายากที่สุดในไทยนั่นเองนะครับแบงค์10อักษรแดงครับหายากที่สุดแล้วนะครับในประเทศไทยนะครับ แบงค์10 บาทนะครับอักษรสีแดงนะครับเป็นรุ่นที่หายากนะครับที่สุดแล้วนะครับในประเทศไทยนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับพร้อมแล้วนะครับเมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆก็บอกจำนวนกับราคากันมาได้เลยนะครับเพื่อนๆที่พร้อมแล้วนะครับสามารถนะครับบอกจำนวนนะครับและราคามาได้เลยนะครับแบงค์10 บาทอักษรสีแดงครับหายากที่สุดในไทยนะครับตอนนี้ก็ปักหมุดตะกร้าให้กับเพื่อนๆทั้งประเทศไทยได้ดูนะครับ ของฉันมีแบงค์5 บาทนะครับเพื่อนๆคุณใบย่าบอกว่าคุณใบย่าบอกว่ามีแบงค์5 บาทนะครับแบงค์5 บาทเดี๋ยวเรารอรอบหน้านะครับเดี๋ยวเรามาไลฟ์มาประมูลกันรอบหน้าแต่ว่าเผื่อเพื่อนๆสนใจเนาะถ้าเกิดของคุณใบย่านะครับมีแบงค์5 บาทเนี่ยคุณใบย่าจะปล่อยเท่าไหร่นะครับเผื่อเพื่อนๆในไลฟ์เราสนใจนะครับเผื่อนะครับเผื่อนะแต่ว่าตอนนี้เรามาบริการให้เพื่อนๆนะครับเป็นแบงค์10 บาทอักษรสีแดงเนาะใครมีเท่าไหร่นะครับบอกจำนวนและราคามาได้เลยนะครับใครมีเท่าไหร่เนาะบอกจำนวนนะครับและราคากันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆไม่เคยมีมาก่อนนะครับก็สามารถแวะซื้อแวะชมกันได้ในตะกร้านะครับตอนนี้ตีปักหมุดนะครับตะกร้าให้กับเพื่อนๆกันแล้วนะครับตีปักหมุดนะครับเพิ่มให้เพื่อนๆทั้งประเทศไทยกันแล้วนะราคาที่ตีปักหมุดให้นะครับเป็นราคาที่คนไทยนะครับสามารถเข้าถึงได้นะครับราคาที่ตีปักหมุดให้เนี่ยเป็นราคานะครับที่คนไทยทั้งประเทศเข้าถึงได้นะครับบางทีถ้าซื้อตรงจากเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะมีความเสียดายเนาะแบบว่าขายแพงกันนะครับพอขายแพงเนี่ยคนซื้อก็เข้าไม่ถึงราคานั้นเขาก็ไม่มีโอกาสนะครับได้สะสมของที่หายากระดับประเทศไทยนะครับแต่วันนี้ของที่หายากระดับประเทศไทยเนี่ยมาอยู่ในมือตีแล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของเพื่อนๆเนาะที่เขาจะไปดูในตะกร้าสินค้ากันนะครับอยู่ที่ความเร็วของเพื่อนๆแล้วนะจะเข้าไปดูในตะกร้าสินค้ากันนะครับเร็วได้เร็วด่วนได้ด่วนนะครับเร็วได้เร็วด่วนได้ด่วนนะแบงค์10 บาทอักษรแดงนี่รุ่นที่หายากนะครับที่สุดแล้วนะครับในประเทศไทยเนาะใครเห็นก่อนก็ได้ก่อนนะครับมีน้อยนะครับขอย้ำนะครับว่ามีน้อยนะครับมีน้อยมากๆครับใครเห็นก่อนได้ก่อนนะครับแบงค์10 บาทอักษรสีแดงเนาะ เป็นราคาที่คนไทยเข้าถึงได้นะครับที่ตีมาบริการให้เพื่อนๆเนี่ยจะเป็นราคานะครับที่คนไทยนะเข้าถึงได้นะครับไม่ได้ราคาแรงเกินไปจนเพื่อนๆเข้าไม่ถึงนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆมีเหมือนกันนะครับแต่ถูกกว่าก็สามารถบอกจำนวนและราคามาได้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีเหมือนกันแต่ถูกกว่านะครับก็สามารถระบุจำนวนแล้วก็บอกราคาและจำนวนนะครับมาได้เลยไม่เกี่ยงนะครับไม่เกี่ยงกันนะครับเราก็บอกกันตรงไปตรงมาว่าเฮ้ยมันเป็นรุ่นหายากที่สุดในประเทศไทยนะมันเป็นรุ่นที่หายากที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของเพื่อนๆแล้วแหละว่า เพื่อนๆท่านใดจะเข้าใจของหายากระดับประเทศไทยนะครับเพื่อนๆท่านใดเนาะจะเข้าใจนะครับสินค้าที่หายากที่สุดในประเทศไทยนะครับและตีมาบริการให้เพื่อนๆในราคาที่แบบเพื่อนๆเข้าถึงได้อะตีมาบริการให้กับเพื่อนๆนะครับในราคานะครับที่เพื่อนๆเข้าถึงได้นะครับมากันเลยครับสวัสดีครับคุณพันนิกานะครับทักทายกันเข้ามานะครับขอบพระคุณมากครับ คุณบุรินทร์นะครับทักทายกันเข้ามาคุณใบย่านะครับทักทายกันเข้ามานะครับแบงค์10 บาทนะครับอักษรสีแดงครับแบงค์10 บาทนะครับอักษรสีแดงครับเป็นรุ่นที่หายากที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับ ใครมีเท่าไหร่นะครับให้บอกจำนวนและราคามานะครับใครมีเท่าไหร่เนาะให้บอกนะครับจำนวนและก็ราคามาได้เลยนะครับแต่ขอให้เป็นราคาที่คนไทยเข้าถึงได้นะขอให้ราคาเนี่ยเป็นราคาที่คนไทยเข้าถึงได้นะครับถ้าเพื่อนๆเปิดแพงเกินไปนะครับคนสะสมใหม่เขาก็จะเข้าไม่ถึงนะครับคนสะสมใหม่นะเขาจะเข้าไม่ถึงนะครับเวลาเพื่อนๆเปิดราคานะครับเปิดนะครับแบบว่าให้เพื่อนๆที่เขาเก็บใหม่มีแรงสะสมนะครับเหมือนที่ตีปักหมุดให้ตอนนี้นะครับเหมือนที่ตีปักหมุดให้ตอนนี้เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยเป็นราคานะครับที่คนไทยนะครับเข้าถึงได้นะครับโอเคนะครับมาบริการกันนะครับสมน้ำสมเนื้อสมแก่เวลาแล้วนะครับสมน้ำสมเนื้อแล้วก็สมแก่เวลาแล้วนะครับเพื่อนๆ ทักทายครับคุณอาภาชัยครับสวัสดีคุณอาภาชัยครับทักทายกันนะครับ แบงค์10 บาทนะครับอักษรสีแดงนะครับมาบริการให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับแบงค์10 บาทนะครับอักษรสีแดงถ้าเกิดใครมีกี่ใบเนาะให้บอกจำนวนและราคามาได้เลย ถ้าเพื่อนๆนะครับมีกี่ใบเนาะให้บอกจำนวนแล้วก็ราคามาได้เลยครับแบงค์10 บาทอักษรสีแดงครับ เป็นรุ่นหายากที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นรุ่นนะครับหายากนะครับที่สุดแล้วนะครับในประเทศไทยนะครับตีก็ปักหมุดบริการให้เพื่อนๆให้สามารถให้เพื่อนๆคนไทยทั้งประเทศอะทั้ง60 ล้านคนอะเข้าถึงได้นะครับตีก็มาบริการให้เพื่อนๆเนาะทั้ง60 ล้านคนให้เข้าถึงนะครับราคานี้ได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆหลายท่านเปิดแรงเกินไปนะครับก็จะทำให้เพื่อนๆทั้งประเทศเข้าไม่ถึงราคานะครับถ้าเพื่อนๆเปิดราคาแรงเกินไปนะก็จะทำให้เพื่อนๆทั้งประเทศไทยเข้าถึงราคานี้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถรีบกดดูในลิงก์ที่ตีปักให้เพื่อนๆตอนนี้แหละปักหมุดให้เพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกชมราคากันได้นะครับแต่ขอย้ำว่าเป็นของแท้แน่นอนนะครับไม่ได้ปั๊มใหม่นะครับไม่ได้ปั๊มใหม่ของแท้แน่นอนนะครับของแท้แน่นอนนะครับของแท้แน่นอนนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถนะครับรีบกดเข้าไปดูนะครับในตะกร้าสินค้ากันได้เลยตอนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับสามารถนะครับกดเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวเราจะบริการเพื่อนๆกันอีกประมาณ3 นาทีนะครับอ้าวเป็นเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วที่เห็นไวนะครับก็รีบกดเข้าไปดูในตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะครับรีบกดเข้าไปดูในตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับ แบงค์10 บาทอักษรแดงครับรุ่นหายากที่สุดในประเทศไทยครับแบงค์10 บาทนะครับอักษรสีแดงนะครับรุ่นนะครับหายากนะครับที่สุดแล้วนะครับในประเทศไทยนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถนะครับเพื่อนๆสามารถนะครับดูในตะกร้าได้เลยนะครับดูในตะกร้าสินค้านะครับได้เลยครับโอเคครับขออนุญาตนะครับอีก1 นาทีนะครับจะลงไลฟ์แล้วนะครับเพื่อนๆรีบกดดูในตะกร้าสินค้าเลยนะรีบกดดูในตะกร้าสินค้าเลยโอเคเพราะฉะนั้นครับขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะครับสวัสดีครับขออนุญาตลงไลฟ์ครับสวัสดีครับ